ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาที่ดินเขตหกได้กล่าวต้อนการที่อำเภอพร้าวนะคะ แล้วก็
เกิดผ่าน ท่านผอ สำนักวิชาครับพื้นที่ ของสำนักงานพัฒนาที่ดินเขตจะเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่า ตรงนี้ก็เป็น งานจัดระบบ อนุรักษ์ดิน ในวันนี้ในนามตัวแทนของสำนักงานพัฒนาที่ดิน พวกท่านนะครับสามารถที่ยังไม่มีภารกิจอันใด เราก็ขอ เชิญท่านนะครับ
คัญนะครับเป็นทรงเป็นโครงการที่กรมพัฒนาที่ดินเองเราเริ่ม ทำงานเป็นปัญหาที่สำคัญซึ่ง ผลกระทบจากการชะล้างแหล่งเก็บน้ำตื้นเขินนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว แม่
ความเสียหายในเรื่องของอุทกภัยนะครับ แล้วก็เมื่อได้อ่านทำการออกแบบมาแล้วเนี่ยปุ๊บ เราก็คิดว่า น้ำ
เยอะไหมครับ เยอะครับเยอะนะครับโดยเฉพาะตรงหน้าดิน
ถึงเวลาเปิ้นก็มารับซื้อเนาะ ที่นี่มีกี่เจ้าอะเจ้า
ความสมบูรณ์ของดินเราดูจาก
เรือแซ
งานแบบนี้ลงไปแล้วนะครับ การสูญเสียการสูญเสีย
อ๋อได้ได้ทั้งปีค่ะเพราะว่าตอนนี้มัน
ซึมไปลงอ่างนี่แหละแต่ผ่านการกรองของชั้นดินน้ำมันสะอาดขึ้น
น้ำมันสะดวกเนาะ
ขอชื่อหน่อยได้ไหม
นะครับ
นางหรือว่านางสาว
อันนี้คือสิ่งที่เป็นภาพรวมของการทำระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ
นางสาวเจ้า ปุญชรัตน์
อุ่น
พื้นที่ต้นน้ำหมายถึง
ปุญชรัตน์
อ๋อบออุ
พื้นที่ที่
ป
ยอ
ก่อนที่น้ำมันจะไหลลงไปฝนตกเม็ด
อุยชอช้างรอเรือ
ปอ
แรก
ปอปลาเจ้า
ตกลงในพื้นที่ระบบช่วย
ปอปลา
ไม้หันอากาศ
กรอง
แม่น
สอเสือมอม้าการันต์
กรองตะกอนดิน ทำให้น้ำซึม
อ่านว่าอะไร
ปุญชรัตน์
ทำให้น้ำไหลใต้ดินสะอาดขึ้น
ปออูนอ
ลงไปเก็บที่ไหน
สิบเอ็ดค่ะเอ้ย
เป็นภาพที่สะอาดเป็น
<laughs> อายุสี่สิบสาม
น้ำที่สะอาด ผมก็เลยบอกว่าต่อไปต่อไปต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวอ่างเก็บน้ำหรือว่าเป็นแม่น้ำต่างๆสายใหญ่ๆยกอย่างเช่นที่จังหวัดน่านเนี่ยหรือจังหวัด
สออีงอ
ต่างๆเห็นชัดเจนเลยว่าเวลาฝนตกเนี่ย น้ำจะเปลี่ยนจากสีที่เรียกว่า ไม่มีตะกอนเนี่ยกลายเป็นน้ำสีแดงซึ่งตรงนี้เป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศ ส่งผลกระทบยังไงส่งส่งผลกระทบต่อกำลังการผลิตของดินนะครับ ฉะนั้นกรมพัฒนาที่ดินเราก็มองถึงการบริหารจัดการเรื่องของการป้องกันการชะล้างพังทลายของดินโดยเรากำหนดพื้นที่เป็นเขตพัฒนาที่ดิน ลุ่มน้ำ ซึ่งตรงนี้จะทำให้เกิดการบริหารจัดการในภาพรวม ที่กว้างนะครับครอบคลุมพื้นที่ที่เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ต้นน้ำพื้นที่กลางน้ำและพื้นที่ปลายน้ำ ในบริเวณพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่ กรมพัฒนาที่ดินได้ดำเนินการใช้ระบบอนุรักษ์ดินและน้ำเพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดินนะครับโดยเรามีพื้นที่สำหรับ การ ดำเนินการระบบอนุรักษ์ดินและน้ำแบบที่เราเรียกว่าระบบวิธีกลนะครับโดยการทำขั้นบันไดดินแบบต่อเนื่องร่วมกับการปลูกหญ้าแฝกซึ่งเป็นระบบอนุรักษ์ดินและน้ำด้วยระบบพืชนะครับทำให้การสูญเสียดินของพื้นที่ลดลงนะครับจากข้อมูลเนี่ยก่อนที่ดำเนินการเนี่ยเรา พื้นที่นี้มีการสูญเสียดินถึงหก ตันต่อไร่ต่อปีนะครับแต่หลังจากได้มีการดำเนินการแล้วเนี่ยปริมาณการสูญเสียดินลดนะครับลดลงไม่ถึงหนึ่งตันต่อไร่ต่อปีซึ่ง ส่งผล ให้อะไรครับ ให้เห็นผลว่าการอนุรักษ์ดินและน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นต่อเกษตรกรซึ่งอยู่ในพื้นที่ลาดชันนะครับ กรมพัฒนาที่ดินเราประกาศเขตพัฒนาที่ดินทั้งประเทศเนี่ย สองพัน กว่า แห่งนะครับดังนั้นเนี่ยงานลักษณะนี้ก็จะถูกขยายผลเข้าไปในพื้นที่ต้นน้ำนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือ เมื่อเกิดการพัฒนาดินลดการชะล้างพังทลายของดินแล้วเนี่ยเกษตรกรต้องดำเนินการปรับปรุงบำรุงดินด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการผลิต พืชนะครับในระบบการผลิตพืชปลอดภัยซึ่งเป็นผลดีต่อสุขภาพของตัวเกษตรกรเองแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับทั้ง สภาพนิเวศของประเทศก็จะดีขึ้นครับ
เห็นบอกว่าปีหกแปดมีแบบนี้กี่แห่งแล้วหกเก้า
ปีหกแปด ในปีในปีนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเราได้ของงบประมาณไปทั้งสิ้นแปดแห่งนะครับซึ่งจะอยู่ในพื้นที่หลักๆก็คือพื้นที่ที่มีพื้นที่ลาดชัน ยกตัวอย่างเช่นทางภาคเหนือเนี่ยก็จะเป็นเป้าหมายเป้าหมายหลักที่เราดำเนินการโครงการลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนในปีหกเก้าเนี่ยเรามีการเพิ่ม ปริมาณ โครงการป้องกันการชะล้างพังทลายของดินเนี่ยเพิ่มจากเดิมไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยประมาณก็คือประมาณ สิบห้า แห่งครับ